ไปดูการช่วยเหลือของทางกองทัพบกบ้างนะคะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบสี่ ปีแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะคะน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องรอดูว่าอาการทางสมองจะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่าค่ะทางกองทัพบกจึงได้มอบหมายให้ทางกองทัพภาคที่สองโดยกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษเข้าไปเยี่ยมดูอาการแล้วค่ะ ที่อาคาร สี่ ตึกศัลยกรรมประสาทชั้น สาม โรงพยาบาลศรีสะเกษกองทัพบกได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่สองโดยกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษเข้าไปเยี่ยมอาการของน้องพิมพิกาสอบประโคนน้องอายุ สิบสี่ ปีนะคะประสบอุบัติเหตุทางถนนจากการถูกรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ซึ่งขณะนั้นเนี่ย น้องก็ซ้อนท้ายอยู่ด้วยกำลังขับขี่กลับบ้านเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาจนน้องพิมพิกาได้รับบาดเจ็บทางสมองกระดูกแขนทั้งสองข้างหักขาหักทั้งสองข้างหลังจากเกิดเหตุคู่กรณีก็ยอมรับผิดแต่พอพูดคุยกันเรื่องเงินชดเชยค่ะทางฝั่งของคู่กรณีไม่มีเงินให้เลยทำให้ต้องรักษาพยาบาลด้วยการใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทในการรักษาทีนี้ในส่วนของการรักษานั้นทางแพทย์ได้ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดเอาเลือดข้างในสมองออกต้องทำการเจาะคอเพื่อช่วยให้การหายใจดีขึ้นล่าสุดอาการของน้องพิมพิกานะคะออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วไปรักษาตัวต่อที่ตึกศัลยกรรมประสาทมาสี่วันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวขยับแขนขาไม่ได้ก็ต้องรอดูอาการทางสมองด้วยว่าจะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่า ส่วนคุณแม่ของน้องนะคะคุณปิยฉัตรสอบประโคนค่ะ ก็บอกว่าขอขอบคุณทางกองทัพบกภาคส่วนต่างๆเป็นอย่างมากที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้วก็นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมถึงเงินที่นำมามอบให้กับน้องพิมพิกาด้วยซึ่งก็ทำให้คุณแม่และลูกมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปค่ะ
ค่ะขอขอบคุณท่านทหารพรานทั้งกองทัพที่สามทั้งทุกหน่วยงานที่ ช่วยเหลือคุณแม่นะคะ ก็ดีใจแห้งคือ ได้มาช่วยเหลือเบื้องต้นคุณแม่นะคะ ก็ ขอขอบคุณที่มีจิตเป็นเมตตากรุณาน้อง แม่ก็ ดีใจค่ะตื้นตันใจก็จักสิขอบคุณจังใดเอาคำใดมาก็ขอบคุณจัง